เข้าสู่มาตรการช่วยครูใต้นะฮะมาใหม่ครับอุ้ย ตกลงมีตัวกับมีเงาใช่ไหมเนี่ย
ใช่
กอล์ฟไม้เลยทีเดียวตกลงใครดีฮะที่จะลงมาหนึ่งเลขหนึ่งเชียร์ได้ แล้วก็ข้างหลังก็เชียร์ได้ต่อ
ครับ
ความจริงน่าจะต้องออกไป3นะครับเพราะว่าชุดใหม่กอล์ฟไม้
กอล์ฟไม้กับ
ไม้กอล์ฟ
เหลือเรามีลูกกอล์ฟเป็นสี่เลยตกลงจะไงเลือกใครลงมาก่อนดีกอล์ฟหรือไม้ฮะ
เป่า
อ๋อมีเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบเฮ้ยฉุบ แล้วแพ้อยู่หรือแพ้หรือชนะอยู่เนี่ย
พร้อมแพ้พร้อมแพ้
ตกลงไม้นะครับไม้นะฮะเลือกเบาๆหรือหนักๆครับ
ไม่เอาเบาๆก่อน
กองเชียร์เชียร์ได้แต่คนทำนี่ต้องเลือกเอง
สีเงินสีเงิน
พอเพียงไงค่อยๆไป
จะถูกแน่ๆหรือว่าจะลุยโลดเลย
เอาถูกแน่ๆใช่ไหมฮะ
เอาถูกแน่
ๆแน่ๆถูกแน่
ไม่กลัวจะผิด
ๆตกลงเลือก
ๆ
10,000ช่วยครูใต้ก่อนนะฮะถูกแน่ๆก่อนนะ ดูว่าจะเจออะไรนะช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้ำดื่มตราสยามนะฮะแบรนด์ซุปไก่สกัดโมเดส ชุดเครื่องนอนซาตินนะครับแป้งนาทริฟ UV Powder นะครับผงซักฟอกปาวินวอชสูตรเข้มข้นและน้ำมันพืชโอลีน เอาละมาดูพี่ไม้บ้างถูกแน่ๆ10,000ช่วยครูใต้ขอให้ถูกนะ
ครับเมื่อกี้
ยังไม่เคยมีใครผิดนะ
ตอนช่วงพักเนี่ย
เราทำมาหลายเดือนแล้วนะไม่มีใครผิดเลยนะ2 choice นะพร้อม มาครับ อุ้ย
อ๋อ
อุ้ย ใครเนี่ย
ครับคุณนะครับ
คุณ
ยามาลสีนี่ไง
อะไรนะแคทริยา English
ครับ
ก็ต้องเป็นลูกครึ่งสิ ถามเลยเป็นลูกครึ่งไทยกับอะไรเพราะเขาชื่อแคทริยา English เพราะ English ก็น่าจะเป็นอังกฤษหนึ่งอังกฤษ หรือสองออสเตรเลีย
โอ้โหพี่ไม้ไม่ต้องคิดเลย
ตกลงแคทริยา English
English English A E I O U แปลว่า
อังกฤษแปลว่าออสเตรเลีย10,000ช่วยครูใต้1 นาทีจับเวลาเอาละ
ตอบเลย
โอ้โหนี่มั่นใจมากเหรอ
อังกฤษไม่ต้องคิดแล้ว
เป็นคำถามที่ยากน่าดูเลยนะ
อ้าวมีเวลานะจะไปปรึกษาเพื่อนๆได้ ตอบเลยนะครับเอาละ จะ10,000ช่วยครูใต้ประเดิมให้ได้ก่อนหรือไม่นะฮะแคทริยาอังกฤษครับเป็นลูกครึ่งนะฮะไทยกับอะไรอังกฤษหรือออสเตรเลียตอบว่า
อังกฤษครับ
ทั้งที่เขาใช้ชื่อว่าแคทริยาอังกฤษแต่ตอบว่าอังกฤษ
ขัดแย้งมาก
ขัดแย้งมากคำตอบนะครับแล้วก็10,000ช่วยครูใต้ใครจะไม่เชื่อ ถูกต้องนะครับ เอ๊ะแล้วจะเกิดออกมาเป็นออสเตรเลียทำไงเนี่ย คงจะต้องยุ่งวุ่นวายไปหมดเลยทีเดียวนะฮะตกลง10,000ช่วยครูใต้นะฮะตอนนี้ก็ทบสะสมเป็น 12,50,000แล้วครับ เอาละ เล่นต่อได้
ขอบคุณที่ช่วยนะครับ
อันนี้ warm up จะไปแตะมือเปลี่ยนก็ได้นะ
แท็กป่ะแท็กป่ะแท็ แท็กแท็ก
อ่า
กอล์ฟไปแท็ก
โอ้โหเปลี่ยนมือเปลี่ยนมือเอาละ โอ้โห ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ตัดสินใจว่าเมื่อลงมาแล้วเนี่ยจะเล่นหนักๆหรือเบาๆนะฮะเวลาหมดเวลาแต่ว่าช่วยครูใต้นะฮะเราลอง ช่วยอยู่ทุกวันนะฮะเพื่อที่จะให้กำลังใจกับครูใต้นะฮะก็ตามต่อพรุ่งนี้เลยนะฮะพนักงานช่วยครูใต้ครับสวัสดีครับ